คลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อจากคราวที่แล้วที่เราพูดถึง ผู้ยืมเขียนใบคำร้องเพื่อขอยืมรถตามภารกิจนะครับ หลังจากผู้ยืมเขียนใบคำร้องขอยืมรถใช้งานตามภารกิจ และส่งให้กองกำกับเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับจะเป็นหน้าที่ของกองกำกับครับต้องล็อกอินเข้าไปพิจารณาเพื่ออนุมัติ เรามาดูวิธีการพิจารณาอนุมัติของกองกำกับกันได้เลยครับ ขั้นแรกนะครับให้แอดมินของกองกำกับล็อกอินเข้าระบบ จากนั้นนะครับให้มาที่เมนูการยืมรถตามภารกิจ เสร็จแล้วนะครับให้เลือกเมนูรออนุมัติการยืม แล้วกดปุ่มสีฟ้า โปรแกรมจะแสดงรายละเอียดของใบยืม พร้อมกับรายการรถที่ขอยืม ให้แอดมินนะครับพิจารณาอนุมัติ ถ้าตัดสินใจอนุมัติให้กดปุ่มอนุมัติการยืมนะครับ แต่ถ้าไม่อนุมัติก็ให้กดไม่อนุมัติ กรณีนี้จะกดเป็นอนุมัติการยืม หลังจากกดอนุมัติการยืมเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมจะส่งข้อความแจ้งเตือนไปทางไลน์ให้ผู้ที่ทำการขอยืมรถรับทราบ เพื่อมาติดต่อขอรับกุญแจรถนำรถไปใช้งานต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับในส่วนของแอดมินกองกำกับเข้ามาอนุมัติใบยืม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะพูดถึงผู้ยืมล็อกอินเข้าไป เพื่อรับรถในระบบนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ